ดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ จับมือไขว้กันด้วยค่ะ จับมือไขว้เป็นรูปหัวใจเลยนะลูกนะ รักกันมากมายเลย รักกันมากมายเลยนะลูกนะ ทองสุกกับทองกวาวนะคะ น่ารักจังเลยลูก มองแม่ด้วยเหรอ เราอะ มองแม่ด้วยแม่ทำอะไร พวกหนูรักกันนะแม่นะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ ใช่ไหมลูก อุ้ยบิดใหญ่เลย ท้องของทองกวาวจะสวยมากเลยนะคะจี น่าจกพุงเหลือเกิน ปุกแบบนี้น่าจกจังเลยลูก รักมากมายเลยลูกสาวแม่ ขอบคุณนะคะ FC ที่เมตตาพวกหนู เมตตาพวกหนูครอบครัวตระกูลทองด้วยนะคะ ใช่ไหมลูก ขอบคุณค่ะ